นนยตั้งฉากไรเนี่ยตอใส่แล้วคือนะคะครูเอ๊ะตั้งฉากไม่ได้ตอนใส่รองเท้าเนี่ยเนี่ยมันได้ปลายเท้าอือแล้วก็ไม่เอาลงมันก็ต้องขึ้นเยอะๆด้วยไม่งั้นมันจะลงเยอะได้ไง โอ้โหจะล้มเลยใช่ใส่รองเท้าคู่ไหนอะลูกคู่นี้ค่ะคู่นี้เหรอใช่ค่ะเราไม่ยืนถนัดไหมถนัดขนาดรองเท้าเน็ตเองด้วยแต่เนไม่เคยเต้นกับเพลงนี้ปึ๊บโอ้แต่มันปึ๊บเฮ้ยเน็ตที่ไม่บิดส้นเท้านะอ๋อไม่บิดเหรไม่บิดไม่บิดใส่แต่สะโพกไม่งั้นมันไม่งั้นมันไอ้นี่อ๋อเจ็บถ้าเนยไม่ตั้งฉากจะเป็นยังไงถ้าแบบถ้าเป็นเหมือนก็ต้องตั้งเหรอไม่ได้ไม่ได้เออ ไม่ต้องวันนี้ดิคืนนี้ไงไม่ได้ต้องเนี่ยซ้อมใหญ่เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแขนด้วยแขนใหญ่ๆก่อนนะปึ๊บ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 โอ้โหตีเลยแล้วก็ไอ้ท่าเนี้ยน่าเกลียดมากเลยไม่ไม่ไม่อยู่ในท่านี่เนาะนึกเนื้อเนี่ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่อยู่ในท่าเพ่ดกี่คอกาเองเออเกินเดี๋ยวค้าเองกันเลยนะเดี๋ยวป๋าดิเอาโซไปกลองก่อนไป อเอ้ามาแล้วโซ่ครับไปเลยชีย้นะ่ะชี้นี่เอาอะไรขาโยโยถ่ถ้าเดี๋ยวถ้าซ้อมเสร็จเดี๋ยวให้ให้โซ่ไปเรียกอยู่ในห้องครูใหญ่ขาอย่ไปโซ่